นี่นะครับ อืม นี่นี่นะ อือหืออือหือ สวัสดีครับปักหลัก Channel นะครับปักหลัก Channel คลิปนี้นะครับอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลจังหวัดชลบุรีเช่นเคยเช่นเคยนะครับนี่ให้มาดูร้านนี้นะโอ้โหนี่แบบลูกค้ารุมล้อมนะครับเต็มหน้าร้านเลยนะครับไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเขาผัดกันนะครับ นี่นะเดี๋ยวพามาดูข้าวผัดปูข้าวผัดปู นะครับ นี่วัยรุ่นสร้างตัวนะร้านนี้มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะ นี่ฮะ หนุ่มหล่อหนุ่มหล่อทำมาหากินนะครับ ขายดีแบบผัดกันอุตลุดเลยนะ นี่ใช้ข้าววันกี่กี่หม้อเนี่ยหม้อใหญ่ๆเนี่ย สี่หม้อนะ เนี่ยนะหม้อหม้อลูกนี้นะแบบ นี่หม้อใหญ่ๆเลยนะ อือหือ นี่นะครับ โอ้โหโน่นโน่นโน่นดูเตรียมเตรียมกี่กล่องกี่กล่องอันนี้ เจ็ด เก้ากล่องสิบกล่องนะ สิบหก สิบหกกล่องโอ้โหทีเดียวสิบหกกล่องนะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เป็นข้าวผัดปูนะมีมีอะไรบ้างเนี่ย มีทุกมีผัดทุกอย่างเลยใช่ไหม นะที่เป็นข้าวผัดนี่คือจัดทุกอย่างนะมีทุกอย่างนะครับ อืม นี่นี่นะ นี่นะกระทะนี้ทั้งหมดสิบหกกล่องนะ นี่นะครับ เขาผัดเสร็จแล้วใช่ไหมเขาก็จะมานี่เลยนี่อันนี้คือเตรียมแล้วก็เดี๋ยว ผัดผัดคลุกเคล้าเสร็จปุ๊บใช่ไหมเขาก็จะเอาไปใส่
ใส่ของพวกนั้น
ของพวกนั้นคือวัตถุดิบนะก็จะเป็นปูเป็นหมูเป็นอะไรพวกนี้
ใครสั่งอะไรก็เอาอันนั้นลง
อ่านะครับเพื่อความรวดเร็วนะ
ถ้างั้นเราคิวยาวเราไม่ทัน
ใช่เพราะตอนนี้ลูกค้าเต็มหน้าร้านแล้วนะเดี๋ยวมาดูมาดูลีลาเด็ดๆมันๆเมื่อกี้เห็นแล้วแบบโอ๊ยอดใจไม่ไหว นี่รูปหล่อของเราเนี่ยนะมือผัด สุดยอดมาก ยินผมผ่านมาเห็นโอ้ยนั่นไงนั่นไง อือหือ อ่าร้านร้านแมวระยองนะครับถ้าเกิดใครมาก็ไว้มาอุดหนุนนะอยู่ตรงข้ามกับอ่า อ่าสำนักงานศาลแขวงเลยนะครับ ศาลศาลแรงงานภาคสองนะชลบุรีนะครับนี่ให้ดูนี่สัญลักษณ์ประมาณนี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตลาดนี้มีแต่ของอร่อยจริงนะมีแต่ของเด็ดๆนะ โอ้จะถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับชมเป็นประจำนะครับ ผัดอุตลุดจริงนะนี่นะ เมื่อกี้ชุดใหญ่นี่มาอีกแล้วชุดหนึ่งนะครับ นี่นะโอ้ผมชอบลีลา รูปหล่อนี้มากเลย ลีลาการผัดนี่แบบโอ้ได้ใจได้ใจ อือหือ อ๋อ นี่นะ ผัดไม่ได้หยุดเลยนะ อันนี้อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็นผงผัดผงข้าวผัดผงกะหรี่นะครับ
ทำไมน้อยตอนหน้า
อือหือโอ้โหกลิ่นหอมน่าทานน่าทานมากข้าวผัดผงกะหรี่นะ นี่นะ
เก็บถังด้วยไง เอาไปเลย เออเอานั่นกระสอบฮักด้วยก็เออกระปุกลุกอ่ะ อยู่ตรงนั้นแหละ นี่นี่นี่ ถอดไม่ได้อันนี้อันนี้นี่นี่ นี่นี่อันนี้
อ๋อ
โยนเลยตรงไหนก็โยนได้
อันนี้เป็นข้าวผัดปูนะครับ นี่เนื้อปูเน้นๆเลยนะ
อยู่ตรงนี้เด้อ
อือหืออือหือ นี่อันนี้เป็นแบบใส่จานนะครับ เอาเลยครับตามสบายเลยนะ โอ้นี้ผัดไม่หยุดจริงนะ <laughs> วันละสี่หม้ออันนี้เคยนับไหมว่าผัดวันหนึ่งกี่กระทะเนี่ย ไม่เคยนะคือนับไม่ถ้วน
นับจากไข่
<laughs> ครับ
วันละวันละเจ็ดแปดแผงขายได้
ไข่วันละเจ็ดแปดแผงนะ อืม นี่นะท่านที่ชมอยู่นะคือท่านจะเห็นแล้วว่าแบบ ผัดไม่ได้หยุดเลยนะ นี่นะครับอือหือ ใครมาเที่ยวชลบุรีต้องมานะตลาดนี้นะครับบอกเลยนะมีแต่ของอร่อยนะครับ
เรื่องหนึ่งแล้วก็
อร่อย เยอะมากนะบอกเลยนะครับ
เนี่ยได้แล้ว จานนึงอะไรของคุณหญิงคืออะไร ที่ไปเมื่อกี้สามจานน่ะคืออะไร
อืม
มาดูขาดอะไร
นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับนี่นะลีลาผมชอบลีลาพ่อครัวมากเลย นะ
ขาดอะไร ฮะ ปูคุณเชียง ปูบอกกุนเชียง
อืม อันนี้เป็นผัดกุนเชียงข้าวผัดกุนเชียงนะ คือ กุนเชียงรวมปูใช่ไหม นี่นะสำหรับคือร้านนี้คือแบบ แบบทุกผัดจริงนะมีทุกอย่างนะที่เป็นข้าวผัดเลยนะ นี่นะผมให้ดูหม้อหม้อนี่นะอันนี้เทียบนะแบบหม้อหุงข้าวลูกนี้นะครับวันวันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าใช้อยู่ประมาณ อ่าสามถึงสี่หม้อต่อวันนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวชุดใหญ่กำลังจะลงเดี๋ยวเราให้ดูชุดใหญ่นี้ก่อนนะ นี่กระทะหนึ่งใช้ไข่กี่ฟองเนี่ย สิบแปดฟอง นะต่อต่อกระทะใช่ไหม นี่นะครับ นี่เจียวเจียวนะ กระทะหนึ่งใช้ประมาณสิบแปดฟอง นะครับ กับข้าว สิบแปดฟองกับข้าวสิบหกกล่องต่อกระทะนะที่เขาผัดเตรียมไว้นะครับก่อนที่จะเอามา ผัดใส่วัตถุดิบนะครับวัตถุสุกนะพอเขาเตรียมไว้ทุกอย่างหมดแล้วนะ พร้อมผัดแล้วนะครับ นี่นะ เห็นกระทะนี้นะ สิบแปดฟองนะครับไข่ไก่นะในกระทะนี้ อืมนี่ใส่ลงไปนะโอ้โหเอานี่จัดลงไป เอ้ลีลาพ่อครัวเนี่ยแบบโอ้ย โคตรมันบอกเลย นี่นะ น้องก็ผัดแบบ อือหือ ผัดกันรัวๆแบบไม่ได้หยุดนะ นี่เสร็จแล้วนะครับ ไอ้นะก็เตรียมอันนี้เตรียมเอาไว้นะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะก็ถ้าเกิดใครที่มาเที่ยวชลบุรีก็อย่าลืมแวะมาชิมข้าวผัดอร่อยๆกันนะครับที่ อ่าพิกัดนะตลาดโต้รุ่งหน้าศาลจังหวัดชลบุรีอยู่ฝั่งด้านหน้าของ อ่าศาลจังหวัดชลบุรีเลยนะครับตรงข้ามกับตึกสำนักงานเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ